สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้วันที่หนึ่งครับผมมาพบพ้อกันโค้งสุดท้ายครับผม งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี่แหละครับ มื้อเช้าบ่าวหน่องก็จุดธูปสิบหกดอกเนาะครับเนาะ จุดธูปสิบหกดอกเพื่อขอโชค กับพระแม่ธรณี ขอขมาพระแม่ธรณีนำ นะครับเนาะเพื่อว่าอันใดเฮาเฮ็ดบ่ดีทั้งตั้งใจและบ่ตั้งใจ เฮาก็ขอกราบขมาพระแม่ธรณี จุดธูป สิบหกดอก เนาะดอกไม้ แล้วก็ ไอ้น้ำแก้วหนึ่งนะครับเนาะเพื่อเปิดโชคเปิดดวงเปิดประตูรับทรัพย์เข้าบ้าน นะครับว่าบ่าวหน่องเฮ็ดจังซี่เป็นทุกงวดครับงวดวันที่หนึ่ง บ่าวหน่องสิจุดสิบหกดอกถึงงวดวันที่สิบหกบ่าวหน่องจุดสามสิบหกดอก นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังนำ มื้อนี้ครับโค้งสุดท้ายแล้ว บางคนก็ถามมาหลายเลยลงคลิปให้ก็บ่เบิ่ง ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้บ่าวหน่องซื้อตัวใดได้ มื้อนี้ครับบ่าวหน่องมาสรุปตัวเลขให้ครับผม อันเลขสิน้อยสิหลาย ก็แล้วแต่คนมักนะครับแต่ว่าบ่าวหน่อง มักตัวนี้บ่าวหน่องก็จัดไว้ตัวนี้ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับบ่าวหน่องบ่ได้บังคับให้ผู้ใดมา มักนำบ่าวหน่องก็ มานำเสนอให้ ตามสไตล์แบบบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็เว้าแบบสไตล์แบบบ่าวหน่องนะครับเนาะบ่าวหน่องบ่ได้ เป็นคน แบบใดล่ะบ่ได้มาแอบแบวบ่ได้มาแอบในการถ่ายคลิปบ่าวหน่องเป็นคนแบบใดบ่าวหน่องก็เว้าแบบนั้นเสนอให้แนวนั้นเนาะครับเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้า ก็มีทั้งเลขบ่าวหน่อง มักแล้วก็เลขฝันบ่าวหน่อง เลขฝันบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ครับเพราะว่าหยังเพราะมันเป็นฝันเจ้าของครับ ก็เลยซื้อไว้ บ่ซื้อก็สิว่า เลขฝันเจ้าของยังบ่ซื้อบ่าวหน่องจัดตลอดครับ บ่าวหน่องบ่เคยว่าบ่าวหน่องสิบ่ซื้อบ่าวหน่องซื้อไว้ตลอดครับเลขฝันเจ้าของ งวดผ่านบ่าวหน่องก็ซื้อบ่าวหน่องก็ถือสี่สองมันบ่เข้าเลขที่บ้าน มันก็มาเข้าเลขอายุบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ จังไดก็ลองเบิ่งครับมื้อนี้บ่าวหน่องก็สิมาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับ งวดหน้าโอ้งวดนี้ สิเป็นจังไดเฮาก็มาลุ้นนำกันบ่าวหน่องก็ลุ้นคือกันบ่แม่นว่าบ่ลุ้นลุ้นคือกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าบ่าวหน่องมีตัวเลขตัวใดแหน่ นะครับเนาะของบ่าวหน่องเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง นี่ครับ อันแรก ครับ แล้วแต่มักนะครับเด้อ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำบ่าวหน่องกัด มีหน้าที่มานำเสนอ ถามมาบ่าวหน่องต่อไปครับบ่เคยกักเลขบ่เคย อันนี้ บ่เคยหวงเลขครับ ซื้อตัวใดก็ให้ตัวนั้น นะครับเนาะถือบ่ถือ ก็อย่าว่ากันครับเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเขามีบ่เขานะครับเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับ เบิ่งไว้ครับ เบิ่งนานๆได้สิว่าให้เบิ่งคราวเดียว ครับ ถ้าบ่าวหน่องให้เป็นสามตัวท่านผู้ใดมากก็แตกสองตัวเด้อครับเด้อ นี่ครับ แตกสองตัวเด้อครับเด้อ บ่แตกสองตัวปัจจุบัน อันซื้อเลขบ่ครบอีกละ <laughs> มาลุ้นนำกันครับมื้อนี้บ่าวหน่องกัน ลุ้นคือกันลุ้นพอสมควรเพราะว่าบ่าวหน่องซื้อไว้หลาย บ่าวหน่องก็เลย ลุ้นแน่งวดนี้ ลุ้นหนักแน่ครับผม บ่าวหน่องซื้อไว้หลายครับงวดนี้ก็เลยต้อง ลุ้นครับ เบิ่งกันนะครับเด้อแตกเอาเด้อ ดูจบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ครับ เลขฝัน ของบ่าวหน่อง อยากจะว่า ฝันบ่จริงอีก บ่มีผู้ใดมานั่งแต่งเรื่องหรอกครับ ฝันก็คือฝันบ่ฝันก็คือว่าบ่ฝันล่ะผม เว้ากันตรงๆครับ นอกจากว่าฝันผู้อื่น ให้มาบ่าวหน่องจะเอามาลง บ่าวหน่องแฮงอยากฝันซุมื้อพุ่นครับแต่มันบ่ฝัน ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่หนึ่ง กันยายนหกห้าครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนบ่าวหน่องก็มานำเสนอบ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้โชค ถ้าบ่าวหน่องบ่อยากให้คนได้โชคบ่าวหน่องก็บ่มานั่งเว้าอยู่นี่หรอกครับ ครับ ครับ เลขโค้งสุดท้าย ของบ่าวหน่อง ลองเบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเอา เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ศาลปู่โคตรครับ เป็นศาลที่ทุกคน หลายคนมองข้ามครับ แต่ว่าปู่เป็นให้โชคบ่าวหน่องเกือบทุกงวด นี่ครับ ศาลปู่โคตรมือนั้นบ่าวหน่องบ่ได้ไปจุดธูปเลยบ่าวหน่องไปส่องเลขที่ เพิ่นขึ้นอยู่ ไอ้ ฐาน ข้างข้างไอ้ ศาลปู่นั่นล่ะนี่ครับ ศาลปู่โคตรครับ มันน้อยมันหลายโตกัน พิจารณาเอาเอาแต่โตที่เจ้าของมัก นะครับเนาะ บ่าวหน่องบ่ได้บังคับเด้อครับเด้อบ่าวหน่องก็บอกตลอดแล้วบ่าวหน่องบ่ได้บังคับ เอาที่เจ้าของมักครับ เอาที่เจ้าของมัก บ่มักอย่าซื้อครับ อีกจุดหนึ่ง โค้งสุดท้ายแล้วนะครับนี่ใบสุดท้ายแล้ว นี่ครับของงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้เนาะครับเนาะนอกจากเฮาสิบังคับตัวเจ้าของ นี่ครับ ดูไว้ครับ บ่าวหน่องบ่หวงดอกเลขนั่น ลอตเตอรี่บ่าวหน่องก็ซื้อไว้ก็เห็นแล้วเนาะ แปดแปดแปดนั่นล่ะใบเดียว นอกนั้นก็เป็นของสาวแหม่มเพิ่นซื้อครับ สาวแหม่มเพิ่นซื้อไว้ ห้าหกใบอยู่ แต่บ่าวหน่องซื้อไว้ใบเดียวครับแปดแปดแปด นี่ครับ ยังไงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้า ผู้ใดอยากฟังผู้ใดอยากได้โชคก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาฟังเข้ามาเบิ่งแต่ถ้าผู้ใด บ่อยากได้ ก็บ่ต้องมาครับบ่าวหน่องบ่ได้ว่า บ่าวหน่องบ่ได้บังคับ ถ้าสิเข้ามาเบิ่ง เข้ามาด้วยใจเข้ามาด้วยศรัทธาครับ คันมาแล้วมาว่ากันจังซั่นจังซี่อย่าเข้ามาดีกว่า เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งช่องที่เจ้าของมักดีกว่า บ่าวหน่องบอกตรงๆครับบ่าวหน่องก็ เก็บกดมาโดนแล้วล่ะเรื่องแบบนี้แต่ว่าบ่าวหน่องก็พยายามจะบ่พูดบ่เว้า เพื่อหยังเพราะว่าบ่าวหน่องให้เกียรติทุกคนแต่บางเทื่อมันก็หลายๆเขาคนเดียวๆมาบ่เคยดีจักเทื่อ บ่าวหน่องก็ พยายามเอาออกตลอดก็ยังมากวนอยู่ตลอด มันก็ คือว่าล่ะครับ มันก็ ถามว่าผู้มักผู้สร้างมันก็มีครับ แต่ว่าเราก็ต้อง ให้เกียรติกันบ้างเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็บ่เคยไปลบหลู่ไผบ่าวหน่องก็บ่เคยไปว่าไผ คันว่าอันใดสิ่งใดที่บ่าวหน่องบ่มักบ่าวหน่องผ่านครับ บ่าวหน่องบ่เอามาใส่สมองเนาะครับ จังใดก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวหลังหวยออกสี่โมงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ